ดิ้น ดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุง ดิ้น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 กันไหมลุงดิ้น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 กันเพื่อน โอ้ยไม่น่าเชื่อนะแต่เชียร์ก็เชียร์ทีมเดียวกันนะครับแต่นักเตะคนหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้แฟนบอลบางประเภทต้องพูดแบบเนี้ย แฟนบอลบางประเภทดิ้น พล่านนะครับโอ้โหอะไรมันจะดิ้นพล่านขนาดนั้น เมื่อคืนนี้นะครับอังกฤษลงเล่นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเจอกับสโลวีเนีย นะครับก็เกมจบลงด้วย การเสมอกันแบบ ไม่มีสกอร์ ทุบไข่กันไม่แตก นะตอนผมเห็นรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย ของทีมสิงโตคำรามที่แกเรตเซาเกตจัดออกมา ผมดูแล้วก็เหี้ยเผลอหัวเราะออกมานะแล้วก็คิดในใจพ้องตาย นะคือเปลี่ยน เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเอง อังกฤษเนี่ยก่อนเกมนะฮะเจอกับสโลวีเนียเนี่ย ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้ว ไอเราก็คิดว่าเฮ้ยเกมเนี้ย มันน่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทดสอบอะไรบางอย่าง นักเตะที่ไม่เคยลงก็น่าจะได้ลงระบบการเล่นอะไรที่แบบมันดูหวือหวามันมีความกล้าได้กล้าเสียมันเน้นเกมรุกมากขึ้นเนี่ย ก็ควรจะทำ แต่ก็ ไม่เห็นนะฮะสิ่งที่เซาเกตทำเขาก็ อนุรักษ์นิยมตัวเองอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะเขาเป็นกุนซือที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงอะไร สิบเอ็ดตัวจริงของทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันก็เลยมี สิ่งที่แตกต่างจากสองนัดที่ผ่านมาสองนัดแรกเนี่ยแค่แค่จุดเดียว ก็คือเปลี่ยนเอาตรงกลางนะฮะ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของพวกพี่พรีเนี่ย ถูก drop ไปนั่งบนมานั่งสำรอง แล้วก็ส่งคอเนอร์กาลาเกอร์ ลงเล่นเป็นตัวจริง นะครับส่วนคนอื่นๆที่สื่อเรียกร้องที่แฟนบอลอยากเห็นไม่ว่าจะเป็นคอบบี้เมนูเป็นโคลพาลเมอร์นะฮะเป็นแอนโทนีกอร์ดอน ก็ยังถูกขังไว้บนมานั่งสำรองครึ่งแรกเนี่ย อังกฤษก็เล่นกันแบบ ต้องใช้คำว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยเล่นกันแบบ กระชับมิตรนะฮะเล่นเหมือนเกมกระชับมิตรพูดแบบนั้นดีกว่าเพราะว่า อังกฤษอะโอเคเข้ารอบแล้วก็จริงนะฮะแต่ ต้องการเป็นแชมป์กลุ่ม ต้องการเป็นที่หนึ่งของกลุ่มไม่ต้องการความปราชัยเพราะฉะนั้น เราเห็นรูปเกมของอังกฤษเนี่ย เล่นกันแบบรัดกุม ระมัดระวังนะครับปลอดภัยไว้ก่อนไม่มีความกล้าได้กล้าเสียสปีดเกมเนี่ย ก็เลยจะ เป็นไปในรูปแบบของ รถสิบล้อนะคือค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนิบๆขึ้นไม่ได้แปะคืนหลังมาใหม่นะ โจมตียังไม่ได้หาช่องบุกไม่เจอก็ค่อยๆเซตบอลกันไปถ่ายบอลกันไปถ่ายบอลกันมา เกมในครึ่งแรกเนี่ย มันก็เลยแทบจะไม่ต่างจากการนั่งดู สีนะฮะนั่งดูสีทาบ้าน ที่เพิ่งทาใหม่ๆหมาดๆแล้วรอให้มันแห้ง <laughs> นะคือนั่งเนี่ยนั่งจ้องนั่งจ้องฝาบ้าน เอ๊ะเมื่อไหร่สีจะแห้ง ครึ่งแรกนะฮะขอโทษที กว่าอังกฤษเนี่ยจะมีโอกาสทำประตูครั้งแรก นะกว่าจะมีโอกาสจบครั้งแรก ปาเข้าไปนาทีที่สามมิด คิดเอา และครึ่งแรกเนี่ยอังกฤษมีโอกาสทำประตูทั้งหมดโอ้โห นับไม่ถ้วน สองครั้งไอ้สัตว์นะ มีโอกาสแค่สองครั้งเท่านั้นเอง ครึ่งหลังมันเลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับครึ่งหลังมีการเปลี่ยนแปลงเกเรต เซาธ์เกตในที่สุดต้องบอกแบบนี้นะฮะว่าในที่สุด ก็ทำสิ่งที่ถูกต้อง นะทำสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมสักทีเออซึ่งนั่นก็คือการส่งคอบบี้เมนูลงมาโอ้โหนะครับ พูดไปแล้วเดี๋ยวก็จะหาว่าไอ้บูมึงเด็กผีมึงแม่งก็อวยแม่งอยู่นั่นแหละไอ้หนูคนเนี้ยเดี๋ยวไอ้หนูปรมนงปรมาณูแม่งมึงก็ตั้งชื่อให้มันดูวิลิสมารา แต่สิ่งที่เห็นนะฮะนะครับถ้าท่านไม่ได้เอาตาตุ่มดูนะ นะแล้วก็ถ้าท่านดูในทีวีไม่ได้ดูทางตู้เย็นนะ ก็จะเห็นเลยว่าพอคอบบี้เมนูลงมาเนี่ยเขาก็สวมบทบาทหมายเลขแปดเป็นตัวเชื่อมเกมเป็นเหมือนข้อต่อนะครับโอเคอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาอาจจะไม่ได้มีลูกพลิกแพลง ไม่ได้แบบเลี้ยงหลบสามคนสี่คนคือไอเมนูมันเป็นมิดฟิลด์หมายเลขแปดอะ มันไม่ใช่มาราโดน่ามันไม่ใช่เมสซี่บางทีมึงเม้นกันเนี่ยมึงก็เม้นตลกนะฮะเม้นแบบโอ้โห เม้นสะท้อนสติปัญญาตัวเองอะคือเมนูมันลงมาปุ๊บมันก็แค่เชื่อมเกมให้มันเกิด ความสมดุลนะครับเข้าใจไหมความสมดุลหรือความ สมดุลน่ะนะเราจะเห็นว่าเกมในครึ่งหลังเนี่ย มันจะไหลลื่นนะครับมันจะมีความมีความลื่นไหลมีชีวิตชีวามากขึ้นเพราะอะไรเพราะเมนูเนี่ยมันเล่นบอลง่าย นะครับมันชิ่งจังหวะเดียวจับจ่ายทันที นะครับมันก็เหมือนกับเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวที่คอยจะไปเล่นกับเพื่อนร่วมทีมให้ นะครับให้เกมเนี่ยมันไหลเวียน บอลมันก็จะเลยเคลื่อนที่ตลอดเวลาครึ่งหลังเราจะเห็นอังกฤษเนี่ย ครองบอลบุกหาโอกาสทำประตูได้มากกว่าก็ไม่ได้พูดนะว่าเพราะว่าการลงมาของคอบบี้เมนูพอพูดแบบนี้ไปก็อ่ะแม่งก็จะมีคนรับไม่ได้อีกจะลงไปดิ้นพล่านเป็น เป็นปลาช่อนถูกทุบหัวอีกโอ้ยมันจะเป็นจะตายเสียให้ได้นะห้ามชื่นชม คอบบี้เมนูเนี่ยไม่รู้มัน ไม่รู้มันไปมันไปฆ่ามาใครมาห้ามชื่นชม นะครับเท่านั้นไม่พอนอกจากคอบบี้เมนูจะลงมาช่วยทำให้เกมไหลลื่นแล้ว พอเอาโคพาเมอร์ลงมานะฮะเอาลงมาแทนบูกาโยซาก้า โอ้โหเฮ้ยเกมรุกวูบวาบ ก็สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถยิงประตูได้อยู่ดี จบ นะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็โดนกันให้กระแหน่ไปตามระเบียบ ลงมาแล้วก็ไม่เห็นช่วยอะไรสุดท้ายเห็นชื่นชมกันนักหนาว่าเล่นดี สุดท้ายก็เสมออยู่ดี นะก็ลงมาก็เห็นแปะไปแปะมาอย่างนี้บัลลงดอร์ต้องเข้านี่แหละครับนิสัยนะนิสัยของ <laughs> ไม่อยากพูดนะไม่อยากพูดเพราะ คือแค่นี้ก็ ดิ้นกันปลานแล้วนะครับ <laughs> ผมบอกให้เลยนะ นะอันนี้อันนี้เอาจริงนะ ไม่ได้กวนตีนไม่ได้เอาฮา นัดต่อไปนะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้าย ตรงกลางต้องมีคอบบี้เมนูครับ โคพาเมอร์ก็สมควรลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยเช่นกัน <laughs>